เรียนไพ่หนึ่งใบหนึ่งนาทีกับอาจารย์กอฟฟี่แมนเวอร์ค่ะสำหรับไพ่ใบนี้นะคะ เป็นไพ่ใบที่แปดของไพ่ออราเคิลชุดแสงสุขนั่นเองค่ะนะคะไพ่ใบนี้หมายถึงในเรื่องของเพื่อนค่ะนะคะหุ้นส่วนนะคะมากกว่าสองคนเป็นต้นไปนะคะแล้วก็ถ้าถามในเรื่องของการงานบรรยากาศงานค่อนข้างจะดีการทำงานที่ต้องออกมาข้างนอกค่ะเจ้านายนะคะทำตัวเหมือนเพื่อนเลยสนุกสนานเฮฮาเพื่อนร่วมงานก็ค่อนข้างที่จะดีลูกน้องนะคะก็ร่วมหัวจมท้ายกันด้วยค่ะไพ่ใบนี้นะคะถามถึงในเรื่องของความรักคนมีคู่ค่ะก็คบกันแบบเพื่อนนะคะสนุกสนานมากเลยนะคะแล้วก็ถ้าเป็นคนโสดนะคะถ้าเขาถามว่าคิดยังไงกับเราให้ตอบว่าเขาคิดกับเราแค่เพื่อนค่ะถ้าถามว่านะคะคนนี้คบซ้อนหรือเปล่าซ้อนแน่นอนและมากกว่าหนึ่งคนด้วยนะคะอืมถ้าถามเรื่องของการกู้บ้านกู้ผ่านค่ะแต่ต้องกู้รวบนะคะไปตามแบงค์ตามสีเสื้อนี้ได้เลยค่ะสุขภาพระวังในเรื่องของการเจ็บคอค่ะการปวดหลังบ่าไหล่นะคะข้อมือค่ะ